Mojo Muse ตัดสินใจนำความรักที่เดิมกลับมาใหม่ในเรื่องราว RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิม ซึ่งจะนำกอล์ฟ ปีเตอร์ กลับมาเสิร์ฟความรักอีกครั้งด้วยเรื่องราวการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมที่เต็มไปด้วยความน่ารักอบอุ่นฮิวใจถ่ายทอดมุมมองของความรักในแบบผู้ใหญ่ที่ผ่านการเรียนรู้และเติบโตพร้อมสะท้อนให้เห็นว่าบางครั้ง การเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้หมายถึงการเริ่มกับคนใหม่ เสมอไปแต่คือการให้โอกาสหัวใจได้รักอีกครั้งอย่างเข้าใจและยอมรับในตัวตนของกันและกัน หลังจากสร้างความสำเร็จกับ The Renovation สร้างใหม่หัวใจรัก Mojo Muse Management เอ็ม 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 ผู้สร้างภาพยนตร์และซีรีส์ที่เน้นเรื่องราวลึกซึ้งสวยงามและเข้าถึงหัวใจของแฟนๆ ก็เดินหน้าสร้างแรงบันดาลใจครั้งใหม่กับซีรีส์วายแนวโรแมนติก drama แฝงไปด้วยความน่ารักและผสม comedy เบาๆกับ RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิม เรื่องราวของรักครั้งเก่าที่ไม่เคยจางหาย และการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ซึ่งได้กอล์ฟ คุณาวุฒิจิรติกร และปีเตอร์ ปรัตถกรดวงสว่างมาประกาศคู่สร้างเคมีความจิ้นอีกครั้งร่วมด้วยเหล่านักแสดงมากฝีมือ อาทิอัม อมรินทร์นิติพล ตุ๊ก ชนกวนันท์รักชีพ รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น อ้วน รังสิตศิรนานนท์ เนยวรัฐากาชัย พร้อมด้วยน้องใหม่ขวัญใจฟันฟันเยียโชทัศน์เจตธำรงชัย บิ๊ก อภิสิทธิ์แสงมิ่งและอีกมากมายภายใต้การกำกับของผู้กำกับมากประสบการณ์สถานพงษ์ลิ้มวงทอง พร้อมจะบอกเล่าเรื่องราวความโรแมนติกอบอุ่นใจทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เริ่มตอนแรก ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อนุถาชาวิสิทธิ์ ผู้ก่อตั้ง และผู้อำนวยการผลิต Mojo Muse Management เผยว่า ช่วงหลังมาเราจะเห็นซีรีส์วายค่อนข้างเน้นหนัก ไปทาง drama เข้มข้นมากขึ้น Mojo Muse เลยอยากนำเสนอเรื่องราวของคนรุ่นใหม่ ที่มีความโรแมนติกอบอุ่นหัวใจสะท้อนภาพครอบครัวยุคใหม่ และ relate กับผู้คนทั่วไปมากกว่า เพราะเรามองว่าสังคมสมัยนี้ต้องการพลังใจจากเรื่องราวที่ฮิวใจ ซึ่งเป็นแนวซีรีส์ที่ย่อยง่ายดูเพลินในแบบที่ Mojo Muse ถนัดอยู่แล้ว โดย RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิม จะถ่ายทอดอารมณ์ความรักความผิดหวังการให้อภัยและการเติบโต ทางจิตใจของตัวละครในแบบที่อบอุ่นและเข้าถึงง่าย ด้านผู้กำกับสถานพงษ์ลิ้มวงทองบอกว่า ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติก comedy เน้นความสัมพันธ์ที่จริงใจ และการเยียวยาหัวใจ จึงไม่ได้มีแค่ความ drama หรือเน้นเส้นรักที่หวือหวา แต่มีมุม comedy น่ารักน่ารักแทรกอยู่ตลอดเรื่องดูแล้วอบอุ่น มีความ real และร่วมสมัยถ่ายทอดผ่านภาพ และโทนเรื่องที่สวยงามอ่อนโยนอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักในชีวิตจริงที่ผู้ชมจะสามารถสัมผัสได้ทั้งรอยยิ้มน้ำตาและความรู้สึกดีๆหลังดูจบในทุกตอน งานนี้ฟันฟันระวังหัวใจเอาไว้ให้ดีเพราะนอกจากเคมีของคู่ปีเตอร์กอล์ฟที่จะเสิร์ฟให้ได้ฟินกันตลอดเรื่อง RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิม ยังมีความน่ารักจากคู่จิ๋วมาวิน แอราธรจุนเกียรติจิตวโรดม และเนเน่ เลอาลลินดาตันประเสริฐ เป็นหมัดเด็ดที่พร้อมจะขโมยหัวใจของทุกคนอีกด้วย ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เตรียมพบกับ RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิม และอย่าพลาดติดตามความน่ารักอบอุ่นใจ พร้อมค้นหาคำตอบของคำถามที่ว่า เราจะสามารถเริ่มต้นใหม่กับแฟนเก่าได้จริงๆหรือ ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด